ครับสบายดีและสวัสดีเอฟซีไอน้องโมคูเบิสบูคนเอื้อทุกๆคนที่อยู่ต่างประเทศและทุกประเทศเลยจส้มคิดว่าวันจำไว้มาหลายประเทศวันนี้อตะว,วันมีเมนูใหม่มาเสนออ,อีกพี่น้องลาบปลาสดๆเลยพี่น้องนี่ให้พี่น้องดูเอฟซีไหมเอฟซีกับวันลาบสิโกเลยพี่น้องนี่ลาบปลาสดๆเลยพี่น้องนี่สดๆเลยพี่น,อน้นรรนอลงลาบสดเลยพี่น้องลาบปลาดิบ จุดชดเลยปาตะเพียนพี่น้องเอาตุ่มลับนี้าพี่น้องลับเนี้ยเอ้าตุ่ยเลยพี่น้องเอ้ยตุ่ยเลยหลับเนี้ยพี่น้องเนี้ยตุ่ยเลยพี่น้องเอ้ยปาตะวันหลับวิบถ่ายกล้องถือกล้องอะไรเลยหมดเห็นใพี่น้องยังไงพี่น้องเย็นตอนหลับลับเนี้ยพี่น้องเอาตุ่ยตุยเลยครับพี่น้องก็คับ ไอเอฟซีดูลาบเนี้ยวพี่น้องลาบปลาลาบดิบพี่น้องลาบเนียเน้ยเลยมันเนี้ยพี่น้องลาบดิบลาบเนี้ยวพี่น้อง,เอ,งเอ้ยบอกขอแจกมันได้ก่องพารเทนเก้าก็มีใบมะก,กอกพี่น้องใบมะกอกปี่กับลาบแอ้ก็มีแตงกระเซ็ดเล่าก็พี่น้องพาร์ทไล่าลามาเลยมักแตงกระเซ็ดเลา่าเต็มเลยพี่น้องเขาเนี้ยเนีเงียบลาบปลาพี่น้อง ลาบสดสดเลยพี่น้องเอ,อ้ฟซีสิบูเฮนลาบดิบพี่น้องปลาตะเพียนลาบดิบลาบสดสดเลยเอาตะหลามลาบสะโกนี่แหละเอฟซีซิบูเฮนลาบสดสดเลย, F C oh ๆๆๆเล,ยลาบปลาพี่น้องมาด้วยกินข้าวกับบ่าวตะวันเด้อเอ,อือยทุกๆคนนั่นแหละที่อยู่ต่างประเทศทุกประเทศแหละข้าวเหนียวพี่น้องลาบปลาแตงพักหมากกอบพี่น้องกินกับข้าวเหนียวโอ้เสียบเสบพอดี่ห้อมปากห้อมคอพี่น้องมาก ออนลายห่างคิดทอดคิดตึงเอื่อยทุกๆคนมูทุกๆคนเอฟซีใหม่เอฟซีเก่ากันที่กดไหลกดแชร์มาตวันกับเขาผมุกขอบใจหลายเด้อและเอื่อยทุกๆคนที่อยู่ต่างประเทศเลยเป็นพี่สาวทุกๆคนอะไรที่ดูคลิปบอัตวันเรื่องเอฟซีใหม่เอฟซีเก่าอย่าลืมกดไหลกดซักตะไคร่บอัตวันเนี่ยลงมือกันเลยพี่น้องหลับหลับดิบหลับเนียวพี่น้องหลับเนียวหลับปลาตะเพียนหลับเนียวแบบปานนอกพี่น้องหลับเป็นกระติลาวนะ ลาบนี้เอาแบบแบบลาาแบบอีสานพวันหนึ่งเขาเนี้ยเต็มกันทีบคือเก่าเขา,ขาเนี้ยกับลาบแซ่บได้พี่น้องสตอลาากันไล่ขนาดเลย่มมันเนี่ยวันไปเก็บมาเนี่ยสตอลาาเขาพันเต็มพอผมมีใบมะกอกพี่น้องใบมะกอกใบมะกอกกินกับลาบแล้วก็มีแตงพี่น้องมีแตงนะบาดวันสิลงมือแล้วพี่น้องเอ้ยมาเด้เอเขื่อยน้องเบิดหมูหมูคููบดสูบูจุกน กินเขาเขาบอกตะวันลาบตาแบบเพี่น้องเอ้ยเนี่ยเนี้ยตัวตุยเลยเนี่ยเนี้ยตัวตุยเลยพี่น้องเอ้ยเถอะเนี้ยเนี่ยวพ่นะขัดเรียบร้อยพี่น้องเหนียวเนียเลยพ่ะนะพอตอนที่ขูดไปล่อออกแล้วมันเหนียวพอตอนลาบเหนียวพอตอนชอบกินลาบเหนียวพอตอนลาบเสร็จหกเนี้ยตัวตุยเลยพี่น้องลองดูกิดก็แม่มะกอกพี่น้องโอ้เสดแล้วหลาบตาเหนียวเนี่วเยขัดเรียบร้ยพี่น้องเอ้ยนี่ปลาเหนียว เนื้อเนื้อลาบเนียวเขาเหนียวลาบปลากระเพียนเนื้อเนียวลาบดิบปลาชุดๆเลยนี่เนาะเขามาขายเขาไปตกปลามาเขามาขายปลาตะวันเราต้องไปซื้อเอามาละไปมาคลอกเนาะพี่กับลาบปลาลาบดิบพี่กับลาบค้อยเนื้ออาคาเสบพี่เนาะทีกับลาบปลาข้อนุวใหญ่ใช้มือเลยพี่เนาะ nheo tuổi tụi, tụi. bắt có thấy sao thưa bác là anh cầm đá hát cái nội này thịt xì này, bữa hôm tụi, tụi này nheo tụi tụi này là cho rồi ล,ลาบลาบจะนำปลาพี่เนาะใส่ชุดรสน้ำปลาเข้าครัวแล้วก็ต้มน,น้ำปลาหยดมังค่าเปียกไปนิดหนึ่งแต่ ภักป้าให้มันมุนก่อนพี่น้องผักให้มันมุนๆแล้วก็มาต่ำจะโคกอีกรอบหนึ่งจักมาละในการให้อุ่นน้ำปลาแดดทำมันอุ่นๆุ่นะคอยคอยยดใช้จะอะไรก็ตีตีตีในโคกอ่ะมันสีเนียวเนียวไปเลยๆพี่น้องปรีตีไปประมาณสิบคนนาทีแล้วคอยมันเนียวก็ยดน้ำปลาเนียวก็ยดน้ำปลาแดกแต่เนียว็ยดน้ำปลาแดกแต่น้ำปลาแดกเขาต้มไหมพี่น้องเ้าต้มน้ำปลาแดกก่อนจะมาใส่มันสีเนียว เอาพาคนมุ่นนะครับมาตาม่ำจะโคกอีกรสหนึ่งเลยครับทำปลาแดกมันอุ่นก้านพรนะยืดอุ่นแล้วก็คอยดยดยดใจจะเร่น,น,น้อยเพราะไอ้มันเนี่ยมันสิมันสิขึ้นไปเรื่อยๆเบมะกอกกับปลาปลาคัคกเลยเบมะกอกกับปลา เขาเข้ามินไงเนาะตุยนี่มาป้าแบบบ้านเหาอบางตอนนี้เบบะประเทศลาวนะลาบแบบเหนียวๆนีๆ่แหละตีเขาตีน้ำกัาเข้ามาซอยลาบปลานเนี่ยสุยกินเดี๋ยวดูเลย nó lọc cọc hạt cái miệng ấy เนี่ยเป็นเนี่ยเลยเดีีเนี่ยเป็นเนี้ยพี่น้อยเนียขนาดเลยต้องเผาบรวาตุกอีกเนี้ยขนาดเลย มันกอบชุ่เลยลาปาก็จะชุเขามาคายปบาหวานๆแต่ตัวไ้แซ่เยเนาะนี้อปลาป่า คลิปนี้คงสิจบไปกันเลย FC ใหม่ที่ทุกคนคิดหน่อยคิดถึงคือเก่าเรื่องต่างประเทศพบกับบาทวันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้กลำว่าสบายดีสวัสดีครับบ๊ายบาย